สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรี.ธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับแน่นอนครับนั่นอยากจะหยิบยกประเด็นของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในงานเลี้ยงบริษัทสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนที่ผ่านมามาเล่าให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันนั่นแหละครับแน่นอนครับก็ได้เห็นบรรยากาศทั้งคลิปวิดีโอแล้วก็ผ่านช่องทางไลฟ์สดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแต่แน่นอนครับนอนอยากจะหยิบยกประเด็นผู้นำองค์กรนั่นแหละครับมาเล่าให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันรวมไปถึงมิตรภาพดีๆที่พี่ๆน้องๆมีให้กันซึ่งแน่นอนครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแสดงออกผ่านปฏิกิริยาแล้วก็แสดงออกด้วยภาษากายอยู่ตลอดเวลาว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือหนึ่งในองค์กรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับแม้ว่าจะถูกยกระดับให้เป็นลูกสาวหรือว่าลูกบุญธรรมของพ่อโจแม่นุชแล้วแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ไม่เคยที่จะลืมว่าตัวเองเนี่ยเป็นบุคลากรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและแน่นอนก็มีเซอร์ไพรส์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆศิลปินอีกเช่นเคยนั่นก็คือการจับรางวัล รางวัลละ500บาท10รางวัลก็ประมาณ 5,000 บาทก็ถือว่าเป็นการแจกแล้วก็ร่วมสนุกกันอีกแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับได้มีโอกาสพูดคุยแล้วก็เปิดความในใจกับ พ่อโจแม่นุชรวมไปถึง พี่ๆเพื่อนๆในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่าได้มีโอกาสขึ้นเวทีกล่าวขอบคุณแล้วก็แสดงออกถึงความรักความเอ็นดูที่พ่อโจมีให้แล้วก็มีให้กับพ่อโจเนื่องจากได้มีการเซอร์ไพรส์ พ่อโจยมนินทร์ด้วยเป็นการเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังก็โดยการให้ทอง1เส้นนั่นแหละครับแต่แน่นอนครับภาพบรรยากาศหลังจากนั้นมันเกิดขึ้นหลังกล้องหลายๆกล้องรวมไปถึงการที่ไม่มีใครเก็บทรงแล้วเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะดื่มน้ำเมากันเข้าไปแล้วก็มันแสดงออกถึงปฏิกิริยาของแต่ละคนออกมาซึ่งมันทำให้พวกเรา FC เนี่ยได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะ นั่นอยากจะหยิบยกประเด็นนี่แหละครับของพี่อ๋อมแอมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่มีให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย
แม่ บ่เออแต่แน่จังสิเว้า ยองยอเอา คือคนสำคัญ อยากบอก ได้ใจ บอกไม่มีน้องคือหลายแน่ บอกเก็บไว้เพียงสำรองอารมณ์ในอะไรโอ้จะต้องมีฉัน มาเป็นกับแกล้มผสมโซดาให้อายสดใส นะตอบได้แม่
เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ในรูปแบบพี่กับน้องที่รักกันมากๆเนี่ยมันเกิดขึ้นให้พวกเราได้เห็นตั้งแต่สองสาวเนี่ยเดินทางไปทัวร์คอนเสิร์ตด้วยกันที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วละครับแล้วก็ได้มีโอกาสนอนด้วยกันนานกว่าเกือบ10 วัน หรือว่า 10 วันเลยก็ว่าได้ และอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็อยู่แล้วก็ใช้ชีวิตกับพี่ออมแอมมาโดยตลอดส่งผลให้มันเกิดความรักความผูกพันแล้วก็จะเห็นนั่นแหละครับเวลาได้มีโอกาสร่วมงานกันเป็นการส่วนตัว หรือว่าได้มีโอกาสทักทายกันเป็นการส่วนตัวเนี่ยพี่ออมแอมก็จะเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นพิเศษ แล้วก็นี่แหละครับงานเลี้ยงวันนี้ที่บริษัทสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าโดรมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ภาพบรรยากาศมันมีความอบอุ่นอย่างมากครับพี่ออมแอมไม่น่าจะตึงๆแล้วแหละครับในเรื่องของการที่จะดื่มแอลกอฮอล์เนาะแต่ว่าก็แสดงออกกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้น่ารักมากครับทุกคนเรียกได้ว่าก็เห็นพี่ออมแอมนี่แหละครับเดินเข้าไปพูดคุยแล้วก็หอมแก้มกอดน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่า ไม่ได้หอมแค่ครั้งเดียวครับหอมหลายๆ ครั้งหลายๆฟอดแน่นอนครับมันเกิดจากความรักความเอ็นดูที่พี่ออมแอมเพชรบ้านแพงเนี่ยมีให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่าง หาที่สุดไม่ได้หรือไม่แล้วก็ไม่รู้แต่ว่า ได้เห็นภาพความประทับใจนี้แล้วมันทำให้รู้สึกว่านี่แหละครับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง พอเข้ามารู้จักกันจริงๆพอได้เข้ามาซึมซับกันจริงๆมันก็จะยิ่งเกิดเป็นความผูกพัน ก็หากย้อนกลับไปจำกันได้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาเพียงไม่กี่เดือนแล้วก็ได้นางเอกใหม่นั่นก็คือพี่ออมแอมแน่นอนว่า แบกรับแรงกดดันมากพอสมควรสำหรับ ฟิลนางเอกนะครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็แบกรับต่างคนต่างมีหน้าที่ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตนเองที่ผู้บริหารได้รับมอบหมายนั่นแหละครับแต่พอได้เจอกันพอได้เห็นกันในกองถ่ายพอได้เห็นกันที่เป็นการส่วนตัวที่จะ รู้จักได้มีการพูดคุยรวมไปถึงได้มีเวลาพูดคุยกันเนี่ยแน่นอนว่าพ่อแม่หลายคนก็อาจจะเป็นเหมือนพี่ออมแอมนั่นแหละครับก็คือถ้าเกิดว่าได้พูดคุยกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ซึมซับนิสัยใจคอแล้วก็น่าจะรักและเอ็นดูสาวน้อยคนนี้เป็นอย่างมากเช่นเดียวกับพี่ออมแอมที่รักและเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นอย่างมาก มันเห็นภาพบรรยากาศแล้วมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ใช่แค่องค์กรแล้วละครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือครอบครัวรวมไปถึงพี่วัดศิวดลที่เรียกได้ว่าเป็นพี่ใหญ่ของวงการพี่ใหญ่ขององค์กรได้ถูกมอบหมายให้ไปช่วยสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็พี่ปอมแปมที่เข้ามาแล้วก็อยู่ในหน้าสื่อตลอดเวลาทำพวกเราได้เห็นตลอดเวลาว่านี่แหละครับก็คือครอบครัวส่วนใครที่ไม่ได้อยู่หน้ากล้องแต่ถ้าเกิดว่าได้เห็นหลังกล้องแล้วบางคนก็รู้สึกว่าจะรักและเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมันทำให้ ส่วนตัวนั่นเนี่ยรู้สึกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ใช่แค่องค์กรครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือครอบครัวที่ผู้บริหารเนี่ยพยายามที่จะ สอนสั่งแล้วก็สรรสร้างตลอดเวลาว่าอยู่ด้วยกันแล้วให้รักองค์กรรักกันสามัคคีกัน และนำพาองค์กรนำพาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำพาสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยไปให้ได้ไกลมากยิ่งขึ้น และแน่นอนครับวันนี้ พ่อโจยมนินทร์รวมไปถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็ทีมนักแสดงคายอ้อเนี่ยก็บุกกันที่เรือนจำทัณฑสถานขอนแก่นเนาะวันนี้มีอีเวนต์3งานด้วยกันไม่ว่าจะเป็นงาน ทัณฑสถานขอนแก่น แล้วก็โรงเรียนขอนแก่นวิทย์รวมไปถึงเรือนจำขอนแก่นด้วย3งาน3อีเวนต์นี่ก็เป็นหัวหอกประจันบานกันเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่านำทัพสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำทัพหนังคายอ้อเนี่ยโปรโมทตลอดทั้งเดือนกันเลย เพื่อที่จะนี่แหละครับนำพาความดังความปังเข้ามาในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เข้ามาในวงการหมอลำเข้ามาทำให้มีคนรู้จักวงการหมอลำหรือว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากยิ่งขึ้น มันเป็นสิ่งที่ผู้บริหารเนี่ยพึงมีและควรทำและก็กำลังทำอยู่ครับ หากหนังคายอ้อปังหลัง 17 กรกฎาคมนี้เชื่อว่าภาพจำของวงสาวน้อย ภาพจำของวงการหมอลำเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเลย เนื่องจากทุกคนเนี่ยจะได้อินแล้วก็ได้รู้จักกับวงสาวน้อย หรือว่าได้รู้จักกับวงการหมอลำมากยิ่งขึ้น นั่นแหละครับมันทำให้สิ่งที่พ่อโจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยทุ่มเทแรงกายแรงใจอยู่ณขณะนี้ เพื่อที่จะทำให้องค์กร เพื่อที่จะทำให้วงการหมอลำเพื่อที่จะทำให้หนังของคนภาคอีสานเนี่ยมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักมักคุ้นกับคนทั่วประเทศนั่นเองครับนั่นก็คือสิ่งที่นนอยากจะหยิบยกประเด็นมาเล่าในวันนี้ในเรื่องของการที่ มองสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่ใช่ แค่องค์กรแล้ว มันรู้สึกว่าความรักความเอ็นดู โดยเฉพาะพี่อ๋อมแอมเนาะนางเอกเบอร์ใหญ่เลยที่มีให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่ามันเกิดภาพความประทับใจจริงๆอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงหอมแก้มน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหอมเหมือนน้องสาวแท้ๆเลยเรียกได้ว่าก็น่ารักน่าเอ็นดูอย่างมากรวมไปถึงนี่แหละครับหนังคายอ้อที่จะโปรโมทกันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับพ่อโจก็พยายามที่จะผลักดันให้หนังเรื่องนี้เนาะมีกระแสรวมไปถึงทำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักหนังเรื่องนี้มากขึ้น เพื่อที่จะยกระดับวงการหมอลำยกระดับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้คนรู้จักมักคุ้นกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แน่นอนครับไม่มีอะไรมากคลิปนี้อยากมาสรุปให้ฟังกับบรรยากาศเมื่อคืน รวมไปถึงวันนี้อัปเดตกันในเรื่องของการที่จะทัวร์โปรโมทหนังคายอ้อและหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมไปถึงหนังคายอ้อก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้นั่นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ